สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวง รายปีนะคะ ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษายนนะคะ ดวงนี้ก็จะเป็นดวงทั่วไป หมายถึงเป็นดวงของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ อย่างที่ทราบๆกันนะคะ ว่าดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีเมษปูมองว่ามันเป็น เป็นปีของการที่คุณเริ่มมองหาอะไรที่มันมั่นคง มั่นคงนะคะ มองหาอะไรที่มันแบบ มี ดูดีมีอนาคตกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ หลายคนน่าจะอยู่ใน ในภาวะของการที่เริ่มมองหางานใหม่เนาะ มองหางานใหม่ มองหาอนาคตใหม่ มองหาอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้ตัวเองมีความมีเงินมากขึ้น อ่า มีเงินมากขึ้น มีหน้ามีตาในสังคมมากขึ้นนะคะ หลายคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงาน อ่า ในเวลานี้ตอนนี้ปูมองว่าหลายๆคนเริ่มต้นปีมาก็มองมีคนเข้ามาสัมภาษณ์แล้วแหละ มีคนเรียกเข้ามาสัมภาษณ์ มีคนเข้ามาพูดคุย มีคนเข้ามาแบบเขาเรียกว่า เอ่อ อะไรล่ะ ติดต่อเนาะ อืม แล้วอยู่ในช่วงของการลังเลว่า เอ๊ะ เราจะไปหรือว่าเราจะอยู่ดีนะคะ ก็มีการคิดพิจารณาอยู่ในเรื่องนี้ แต่ในใจลึกๆของคุณมีความพยายาม มีความทะเยอทะยาน มีความพยายามที่อยากจะสร้างฐานะให้ ให้มันร่ำรวย มีเงินมากกว่านี้ มองว่า ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ มีรายจ่ายหรือมันอาจจะมีอะไรที่ เข้ามาไม่ได้ตามเป้า ราย รายได้เข้ามาไม่ ไม่เท่า ไม่ ไม่ ไม่เข้าเป้า อ่า รายได้เข้ามาไม่เข้าเป้า มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียด แล้วคุณก็อยากที่จะแบบ แตกแขนงความคิดต่อยอดธุรกิจของคุณ หรืออาจจะไปสมัครงานที่ใหม่เพื่อที่แบบเรียกร้องเงินให้มันมากกว่านี้ ปีนี้เป็นปีหนึ่งที่คุณตั้งใจว่าคุณจะปลดหนี้เนาะ อยากเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ อยากที่จะแบบ เออ มีเงินเก็บนะคะ อยากที่จะประหยัด มันเป็นปีของการเริ่มต้นของการที่คุณจะเริ่มมองว่าคุณไม่สามารถที่จะสุรุ่ยสุร่ายได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะแบบมีเงินมีทองเข้ามาเยอะๆ เพื่อที่จะแบบปลดหนี้ ปลดหนี้ เคลียร์หนี้ เคลียร์สิน แล้วก็เป็นอิสระให้กับตัวเองนะคะ นี่คือความหวังของคุณเนาะ ทีนี้เงินเข้ามาเนี่ย ไพ่เหรียญที่เข้ามานะคะ มันได้ไพ่สี่ใบ นะคะ แต่ว่าสองใบแรกอะเป็น King of Pentacles กับ Queen of Pentacles อะเออ ปูมองว่ามันก็เป็นภาวะของการที่ตัวคุณเองก็มีฐานะการงานการเงินที่มันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของการที่แบบ เออ ทำธุรกิจของตัวเอง หรือมีกิจการเป็นของ มีทำกิจการเป็นของตัวเอง หรืออยู่ในองค์กรที่เราอยู่ในตำแหน่งที่มันค่อนข้างสูงนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออ มีเงินเดือนที่มันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ สม่ำเสมอรายได้แต่ละเดือนที่มันเข้ามา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกชิลแล้วก็รู้สึกถึงถึงความมั่งคั่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะรายจ่ายเยอะ หรือรายได้เข้ามาเยอะรายจ่ายก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่เสถียรในในเรื่องของรายได้นะคะ มันเลยทำให้คุณจะต้องแบบมองว่าเออในปีนี้เนาะ ค่าบ้านค่ารถอยากมีบ้านอยากมีรถเพิ่มอยากมีหนี้สินเพิ่มเนี่ยมันทำให้คุณจะต้องแบบ take active นะคะ proactive มากขึ้นเพื่อที่จะได้แบบมีเงินมา มาใช้จ่ายตรงนี้ หรือหลายคนเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยนะคะหรือปีก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมาเลยทำให้แบบถึงรายได้เยอะเข้ามายังไงมีความแบบรู้สึกว่าเออเงินมันก็เยอะนะแต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะตามเนี่ยมันทำให้ปีนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้อะไรที่มันพลุงพลังแล้วอยากที่จะตัดจบนะคะ หลายคนมีเกณฑ์ขึ้น ขึ้นลงขึ้นศาลคดีความนะคะในในส่วนของเรื่องของการเงินอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเนาะการเงินการงานมีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลก็อยากให้แบบตั้งสติไว้นะคะยังไงซะถ้าเรา ถูกต้องเราไปไกลเกลี่ยเจรจาหรือไปแบบพูดคุยหรือมีเหตุมีผลมีความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะผ่านไปได้สบายๆไม่ต้องเครียดมากนักนะคะ อืม เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยไพ่ประกบยังได้ไพ่ Knight of Swords อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเหตุให้ต้องกังวลใจอยู่นะคะอืมหลายคนคาดหวังมากเนาะว่าจะต้องแบบมี มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าก็ยังมีเกณฑ์ของการที่ยังไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้นะคะมันอาจจะแบบ เลทไปอีกช้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเออแพลนต่างๆที่ที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันค่อนข้างเฟล เนาะ ทีนี้มาในเรื่องของ ครอบครัวนะคะการงานเอ๊ะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกสามีเป็นยังไงนะคะปูมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยัง ยังประคับประคองกันไปได้นะคะในเรื่องความสัมพันธ์กับคนของเรานะคะคนที่มีคู่เนาะมันก็ยังประคับประคองกันไปได้นะคะมีอะไรก็เข้าอกเข้าใจกันแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็มีการที่มีอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะแหละอืมมันก็ยากเหมือนกันกว่าที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้แต่ว่าพอมันผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยในปีนี้มันก็จะเป็นปีของการเริ่มต้นที่อะไรใหม่ๆที่เรามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นจับมือกันฝ่าฟันไปนะคะแต่ว่าก็จะมีบางคู่บางคนเหมือนกันที่แบบรู้สึกว่าเออมันไปไม่ได้แล้วเราก็แบบจากกันด้วยดีแล้วกันแต่มันก็จะเป็นการจากกันที่คุณรู้สึกไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือจากกันมันก็จะเป็นเป็นความรู้สึกของ ของของความรู้สึกสบายใจปลอดโปร่งนะคะอืมมันจะไม่ได้มีความโกรธแค้นไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดหรือไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยต่อกัน ในส่วนของบุตรนะคะ บุตรก็ยังเป็นเด็กฉลาดนะคะ บุตรบริวารเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเอ่ย บุตรเอ่ยนะคะ หรืออะไรที่เป็นบริวารของเราเนี่ย ก็ยังมีความแข็งแรงนะคะ มีความแข็งแรงอยู่ แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบอยู่ในช่วงของการโตหรือมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น มันอาจจะเขาอาจจะดูเงียบๆ ไม่ได้สุงสิงกับเรามากนัก แต่ว่า เออเขาก็ยังเชื่อฟังเราดีนะคะ ก็ยังเป็นเด็กดีอยู่ ทีนี้มาในตำแหน่งของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะเป็นลักษณะของการที่ ในช่วงเวลานี้หลายท่าน คุณพ่อของหลายท่านก็น่าจะปลดเกษียณเนาะ ท่านก็จะอยู่ในช่วงของการปลอดโปร่งสบายใจ มีเงินบำเหน็จบำนาญมานะคะ มีความที่รู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิต หลายคนก็อาจจะมีการท่องเที่ยวเดินทางไกล มีการที่จะแบบไปต่างประเทศไปแบบเออมีความสบายอกความสบายใจนะคะ ในส่วนของคุณพ่อ ส่วนของคุณแม่ก็ยังเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่เป็นผู้หญิงใจดีคอย support เราอยู่ ปูมองว่าหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องการเงิน หรืออยากที่จะแบบ เออ ขอความช่วยเหลือเนี่ย ปูว่าลองเขากลับไปปรึกษาคุณแม่ดูนะคะ ปูว่าท่านก็จะได้แบบให้คำช่วยเหลือได้ ให้ให้คำแนะนำและความช่วยเหลือได้นะคะ อืม แล้วก็การได้ไพ่ Four of Pentacles เข้ามาเนี่ย ปูก็มองว่าปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งของการที่คุณอยากจะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง อยากจะรู้สึกเก็บเงินเก็บตังค์นะคะ หลังจากที่แบบเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้คุณก็อยากมีตังค์สักก้อนหนึ่งเอาไว้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือเอาไปปรนเปรอตัวเองหรืออยากจะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก่อนที่หน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินหนักพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบทสรุปเรื่องการงานของปีหกเจ็ดเป็นยังไง การงานปีหกเจ็ดนะคะ อืม Five of Pentacles เข้ามา อืม แล้วก็ได้ Seven of Wands The Star เข้ามานะคะ การงานปีหกเจ็ด พอได้ไพ่ห้าเหรียญเข้ามาถึงสองใบ ปูมองว่าระวังในเรื่องของการทำธุรกิจ อ่าฮะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ บางทีมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมันฝืดเคืองเนาะ การที่แบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง มีรายได้เข้ามามากน้อยกว่ารายจ่ายออกไปนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกทุกข์ รู้สึกเหนื่อยมากๆ มีปัญหาที่จะต้องแก้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ที่รู้สึกว่าเราจะต้องสู้ต้องทนมากๆมา ไปตลอดอะตลอดทั้งปีนี้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนมีไฟ คุณเป็นคนฉลาด แล้วคุณก็มองหาโอกาสใหม่ๆเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพูดถามว่าการเงินในปี เอ๊ะ การงานในปีนี้เนี่ยมัน มันจะเป็นยังไง ปูมองว่าเราอาจจะมีการลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็รายได้มันอาจจะเข้ามาไม่เท่ากับที่เราลงแรงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเนี่ย งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันกลับแบบ fulfill หัวใจของคุณนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น มีความรู้สึกใจฟูมากๆ มีความรู้สึกถึงการที่แบบว่า โอเค ฉันไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเงินแล้ว ฉันโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณค่อนข้างที่จะสนุก แล้วก็มีความภูมิใจในกับการงานของคุณมาก แล้วการงานของคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับนะคะ เอ่อเพื่อนฝูงให้การยอมรับคนภายนอกก็ให้การยอมรับมีความที่แบบเออยืนปรบมือให้คุณคุณก็จะมีความภูมิใจในตัวเองนะคะมีความรู้สึกว่าเออฉันมาถึงนี้ได้มันก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะเพียงแต่ว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะต้องแบบ คิดคิดหนักหน่อยมันอาจจะต้องเหนื่อยในแต่ละเดือนในการที่จะจัดการไปแต่ปูก็มองว่า คุณเป็นคนเลือกในเรื่องของการที่จะสร้าง ความสำเร็จมากกว่าที่จะสร้างรายได้อะค่ะนะคะ อาจจะต้องมีการประหยัดมากขึ้นอะไรที่รายจ่ายที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องจ่ายไปเนาะ การเงินได้สามดาบสิบดาบแล้วก็สิบเหรียญนะคะการเงินในในปีนี้ค่อนข้างที่จะสาหัสจริงๆนะคะอืมเนาะก็คือได้ไพ่ห้าเหรียญเข้ามาถึงสองใบเนี่ยปุ๊กก็มองว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ที่สาหัสมากๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ที่เราคาดเดาไม่ได้เลยในไพ่สามดาบสิบดาบเข้ามาค่อนข้างเหนื่อยมากในแต่ละเดือนนะคะก็อยากให้ประหยัดไว้เนาะอืมอะไรที่ยังไม่จำเป็นปูว่ายังไม่ต้องซื้อยังไม่ต้องขยายงานไม่ต้อง คิดใหญ่เกินไปไม่ต้องแบบ อะไรที่ เอ่ออะไรที่เราจ่ายเงินล่วงหน้า advance หรือแบบจะขยายโรงงานหรือจะแบบซื้อนั่นซื้อนี่หยุดไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสมากๆที่มันจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะได้ห้าเหรียญเข้ามาถึงสองใบมันก็เป็นภาวะของการที่ก็สาหัสอยู่นะ ได้ได้สามดาบสิบดาบมาเนี่ยมันก็ทำให้คุณเครียดมากๆนะคะในแต่ละเดือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการได้ไพ่สิบเหรียญเข้ามา นั่นหมายความว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะก็ยังพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะคะ สิบเหรียญเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นเงินจากตกเบิกเนาะไม่ได้เป็นเงินจากตกเบิกหรือเงินที่ค้างจ่ายหรือว่าเป็นเงินจาก มรดกอืมขายที่ขายทางเงิน มรดกเงินอะไรพวกนี้ก็แปลว่าคนในครอบครัวเขาพร้อมที่จะ support คุณซึ่งที่เห็นได้เด่นชัดก็จะเป็นคุณแม่นะคะถ้ามีปัญหาอะไรลองปรึกษาคุณแม่ดูท่านก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ยังพอมีเงินที่จะเข้ามาทำให้แบบเออ ธุรกิจของคุณชีวิตของคุณในปีนี้โฟไปได้อยู่นะคะ แล้วความรักล่ะความรักเป็นยังไง ความรักได้หนึ่งไม้เท้านะคะ อืมได้ราชินีถือเหรียญแล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบ ความรักยังเป็นอะไรที่ จับต้องไม่ได้อืมสำหรับคนที่มีคู่นะปูมองว่ามีคู่มันก็เหมือนไม่มีมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณเจอกับความรักที่มันไม่ชัดเจนเจอกับความรักที่มันไม่แบบ เปิดเผยได้เนาะเป็นความรักที่เป็นความลับมันเลยทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะเศร้าแล้วไหนจะต้องมีมาเรื่องเงินเรื่องงานที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยในแต่ละวันอีกมันเลยทำให้คุณรู้สึกจะต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่คนเดียวกลับมาโฟกัสในเรื่องของงานของเงินดีกว่านะคะคุณมีความรู้สึกว่า มัน มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะต้องออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นพลังงานบวกให้กับคุณนะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสในเรื่องของ ของเงินดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คุณมองว่า ความสัมพันธ์ของคุณ เอ้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของของเงินนะคะ อืม ได้ไพ่ finance ได้ไพ่ financiers and career เข้ามานะคะ นั่นหมายความว่าเออก็เป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่คุณอยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินจริงๆนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากที่จะเป็นใหญ่เป็นโต อยากที่จะแบบได้รับการยอมรับ มีชื่อเสียงนะคะ มันเลยทำให้คุณต้องไปโฟกัสในเรื่องนี้ เพราะว่าคุณมองว่าถ้าคุณมีชื่อเสียงคุณประสบความสำเร็จมันจะทำให้แบบคุณสร้างงาน คุณจะมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่มันมั่นคงด้วย ตอนนี้คุณคิดแค่นี้จริงๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่โฟกัสความรักเลย ถ้าคุณไม่ได้มีฐานะที่เพียบพร้อมพอเนาะ ได้ Religious Factor นะคะ หลายคนมีความสัมพันธ์กับใครบางคน ที่ต่างชาติต่างศาสนานะคะ มันก็เลยจะมีความเรื่องของความเชื่อไลฟ์สไตล์อะไรเข้ามาต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไปกันไม่ได้นะคะ มันไม่สามารถที่จะปรับจูนกันได้เลยก่อนหน้านี้พยายามแล้วนะ อืม เป็นแต่ว่าจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่พยายามที่จะปรับปรับจูนเข้าหาเขา แต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็เองก็เป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆ คือต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองมากอะ ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยไม่ยอมปรับ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามเท่าไหร่เขาก็ยังนิ่งอยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะมันถึงเวลาแล้วแหละที่ที่คุณจะต้องมาแบบ เออโฟกัสตัวเองแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะไปโฟกัสกับเขาเนาะ ได้ Geometry มานะคะ หลายคนปีนี้น่าจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนเมษานะคะ เดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเป็นคนที่แบบเออทำให้เรารู้สึกถึงเคมีตรงกัน มีความมีไฟเสน่หา มี passion ต่อกันมากๆนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ยไพ่ก็ยังบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะจริงจังได้มากนะ อืม เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีมีบางสิ่งบางอย่างที่ มันมันดูเหมือนเคมีตรงกันอะแต่ว่าความไลฟ์สไตล์ความคิดความอ่านมันอาจจะยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ เขาก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยความรักกับเราในในช่วงนี้ประกอบกับเราเองก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักนะคะ มันก็เลยจะเป็นลักษณะของการพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันไปว่างก็ hang out แล้วก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรชัดเจนนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆแล้วสำหรับชาวราศีเมษเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ก็อยากให้อดทนนะคะ อดทนแล้วก็ฟันฝ่าก็สู้ไปก่อน เพราะว่าไม่มีอะไรง่ายเลยสำหรับชาวราศีเมษในปีนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ความสนับสนุนให้เขาหาผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่เนาะ คุณแม่หรือผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าที่เขาดูเป็นคนฉลาดดูที่เขามีความมั่งคั่งไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขาพร้อมที่จะ support คุณ แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเออ การซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็มีมากๆเหมือนกันที่แบบพอคุณได้เงินมามากๆคุณก็จ่ายเงินไปเยอะ เพื่อแบบเหมือนใช้เงินบำบัดจิตนะคะนะคะสำหรับชาวราศีเมษในปีนี้ ส่วนในเรื่องของความรักก็อย่างที่ปูบอกไปแหละว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ คุณขอแบบให้ตัวเองมั่นคงกว่านี้ แล้วคุณค่อยเปิดใจ เนาะอืมถ้าใครมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามันก็เลยยังเป็นอะไรที่มันยังแบบ ไม่ได้พัฒนาไปในเชิงโรแมนติกสักเท่าไหร่อะค่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขา หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่แบบ คบกันแบบหลบๆซ่อนๆไม่มี status ไม่ได้มีสถานะนะคะ มันก็เลยยังยังมี passion ต่อการมีคนใหม่เข้ามา แต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นคู่รักได้อะค่ะนะคะ ในปีนี้นะ ก็ปูก็จะพูดอะไรที่มันคร่าวๆรวมๆสั้นๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปแยกย่อยกันอีกทีในช่วงดวงไตรมาสแล้วก็ดวงรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ